Happy It's my turn.
Make sure to put a lot of chocolate. อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรคะ
ที่
คุกกี้เหรอ คุกกี้อะไรคะ
Of cookie.
ฟิลลี่ชอบกินคุกกี้ไหม ชอบนะคะ ก็
ใส่อันนี้จะได้ไม่หก
ใส่อันนี้ผมจะได้ไม่ร่วงนะ แต่เนี่ยผมหม่ามี้จะร่วงแทน Cherry เพิ่งไปผ่าตามานะคะ ตามันก็เลยจะแดงๆ ไปผ่าเอาต้อเนื้อออกนะคะ มันก็ยังไม่หายดี เพราะยังไม่ทันจะถึงเดือนเลย มันก็ยังแดงๆอยู่นิดๆ แต่ว่ามันก็
อูจะทำคุกกี้
healing แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำคุกกี้กันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราต้องใส่อะไรก่อนคะ อันนี้เรียกว่าอะไร
Butter.
butter นะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ butter 115 กรัมนะคะ นี่ โอ้โห เดะ 115 กรัมเดะเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอา butter ไปละลายนะคะ แล้วก็ 100 กรัม sugar 100 กรัม แล้วก็ brown sugar 150 กรัม อันนี้ 200 อันนี้เป็น brown sugar นะคะ
อันนี้ sugar มามีอันนี้ sugar
This is brown sugar ใส่ sugar นะคะ อันนี้เป็น brown sugar มันก็จะเป็นนิ่มๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวด้วย brown sugar 150 กรัม 150 กรัม ไหนชิมซิ yummy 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 น้ำตาลดอกมะพร้าว น้ำตาลจากดอกมะพร้าว ดอกต้นมะพร้าวอ่ะ มันเขาเรียกอะไรหรือเปล่า เขาเรียกดอกมะพร้าวใช่ไหมคะ
เอาอีก
sous chef นะคะ ต้องชิมตลอดตามคอนเซ็ปต์ brown sugar นะคะ soft brown sugar ต้องเป็นแบบ soft ด้วยนะ แล้วก็ดูสุ แล้วก็
เอาอีก
น้ำตาล 100 กรัม
เอาอีก
โอ้ยเลย
โอ้ยเลย
โอ้ยเลย sous chef อะกินแต่น้ำตาลอะเอานิดเดียวพอ แต่มันเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ เดี๋ยว Cherry จะเอาเนยไปละลายก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เอาเนยไปละลายจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็โอเค เป็นละลาย ก็ละลายให้มันกลายเป็นแบบว่า brown นะคะ สีจะต้องเป็น brown เขาบอก brown แล้วนะคะ เขาบอก secret อยู่ที่ brown butter นี่ brown แล้ว น่าจะได้แล้วค่ะ โอเค พอแล้วล่ะ brown แล้วนะคะ sous chef ค่ะ กินแต่น้ำตาลนะคะ ไม่ดีนะคะ น้ำตาลเนี่ย ใส่ Brown butter ลงไปในถ้วย brown มากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ทั้งสองน้ำตาล แล้วก็บอกว่าคน คนให้เป็นแบบ chunky เหมือนเป็นแบบเป็นก้อนๆเป็นดินเลยอ่ะ เหมือนดิน ใช่ไหม ไหนฟิลลี่ช่วยหม่ามีคนสิเลย ไหนช่วยหม่ามีกวน เบาๆนะ อย่าให้หกนะ โอเค เดี๋ยวหม่ามีจะตวง แป้ง 185 กรัมนะคะ แป้ง 185 กรัม ใช้แป้งอันนี้นะคะของประเทศนี้ลองดู 80 80 85 โอ้ 85 พอดีแล้ว เดี๋ยวตั้งเอาใส่ไว้ในโบลูก 185 นะคะ แล้วก็ เอาเท่านี้แล้วกัน half teaspoon โอเค ใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ วานิลา วานิลาอันนี้ซื้อมาแล้วมันเป็นหนืดหนืดอ่ะ
ทำ
โอเค
เช็ดมือ
เช็ดมือค่ะ มา โอเค ซูเชฟมาไม่ทำให้มา จึ๊บ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
จะช่วยมามี
อ้าวช่วยเหรอเมื่อกี้บอกให้หม่ามีทำ
จะช่วยมามี
ช่วยหม่ามี โอเค โอเค เดี๋ยวหม่ามีจะใส่แป้งลงไปนะ ฟิลลี่หลบอันนี้ก่อน ถือไว้ตรงนี้ ถือไว้อย่างนี้ จับไว้ จับไว้ หกเลย โอ้ย
มามีเสร็จแล้ว
yeah อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค อ่ะ มามิทำก่อน เดี๋ยวให้ทำ ให้มามิทำก่อน อ่ะ ทำด้วยกันไหม
มามี จะช่วย
จะช่วย
มามี
อ่ะ มามีช่วยจับฟิลลี่ด้วย
ไม่ช่วยจับ
ไม่งั้นเดี๋ยวฟิลลี่ทำหกให้มามิกวนอันนี้ให้เข้าก่อน แล้วเดี๋ยวมามิให้ทำฟิลลี่ ให้แป้งมันเข้าก่อน แล้วฟิลลี่จะได้กวนง่ายๆนะ โอเค
มามี It's my turn.
It's your turn โอเค เอามามิทำให้ก่อน เห็นไหมมันยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวฟิลลี่ทำยากลูก ต้องให้แป้งมันเข้าไปใน อันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมามิให้ทำแป๊บเดียว โอ้ยดูดีค่ะ
Mommy,
Yeah.
it's my turn.
โอเค อ่ะ it's your turn อ่ะทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ กดกดลงไป อ่ะ กดกดลงไปด้วย ช็อกโกแลตนะคะ เราจะใส่เป็น white chocolate แล้วก็มี hazelnut ด้วย เพราะว่าเราชอบกินถั่วด้วย แต่ว่าเราก็ซื้ออันนี้มาเหมือนกัน นี่ซื้อทั้ง white chocolate แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปนๆกันไปให้หมดเลย
Wow.
เล่นช็อกโกแลตไม่ได้นะคะ ว้าว ชิมก่อนนะคะ อันดับแรก อ่ะซูเชฟชิมไหมคะ อือหือ Good. อืม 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 นิดนึง เอาอีกเหรอ <laughs> ซูเชฟนะคะ ชิมแต่วัตถุดิบไม่หยุดเลย พอเราทำเสร็จแล้วเข้ากันแล้วเราต้องเอาไปชิลนะคะ ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราถึงจะมาอบได้
จะเอาอีก
เอาอะไรอีกอะคะซูเชฟ
ช็อกโกแลต Mommy.
Yeah.
No, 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 no.
What? อะไร
No help.
อ่ะ อ่ะ ฟิลลี่จะทำเหรอ
ไม่
แล้วฟิลลี่จะทำอะไร จะเอาช็อกโกแลตใช่ไหม <laughs> ชูเชฟนี้ กินแต่วัตถุดิบไม่หยุด เอาไป เขาบอกว่า make sure to put a lot of chocolate นี่ค่ะ จัดไป โอเค เราเน้น white chocolate นะคะ เพราะเราชอบกิน white chocolate มากกว่า แต่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ก็คืออันนี้เป็น soft cookie ที่แบบ
จะเอา milk chocolate
เหมือนของ เอา milk chocolate ด้วยเหรอ เหมือนของ Bens cookie ใช่ไหม Ben ใช่ไหม แล้วก็ Subway อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสูตร เขาบอกว่ามันเป็นสูตรจากนั้น Yummy yummy เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็น Yum yum เราจะไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
Yum yum. จะเอา milk chocolate
เอา milk chocolate ด้วยเหรอ
โอเค
โอ้ย เมื่อยแขน เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
One eternity later.
โอเค white chocolate ค่ะซูเชฟ ต้องเอา white chocolate มาล่อนะคะซูเชฟถึงยอมทำงาน ใช่ไหม ซูเชฟไม่ยอมทำงานเลยอ่ะ ก็ ตอนนี้นะคะเราก็แช่คุกกี้ครบ 30 นาทีแล้ว แล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนจริงๆเขาจะใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะ ตัก แต่ว่าดิฉันไม่มีนะคะ เราก็จะใช้ช้อนนี่แหละ แล้วก็มือนี่แหละค่ะ ล้างมือแล้วนะคะเมื่อกี้ นี่แหละ ปั้นเป็นก้อนอย่างนี้ไปเลย บางอันก็จะช็อกโกแลตตู้มากค่ะ มันจะใหญ่ไปไหม ไหนฟิลลี่ช่วยมามีปั้นไหม เอาไหมอ่ะปั้นอ่ะก้อนเล็กๆของฟิลลี่ อ่ะปั้น ปั้นเป็นกลมๆไม่เอาเหรอคะ <laughs> ฟิลลี่เป็นเด็กกลัวมือเปื้อนมากๆ เขาจะไม่ชอบมือเปื้อนนะคะ ใช่ไหมคะ กลัวมือเปื้อนใช่ไหม หรือว่าห่วงกินช็อกโกแลตนะ
อืม
เดี๋ยวมันต้อง ได้5ลูกเองอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำ5ลูกลองดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันแบนแล้วมันจะ ติดกันแน่เลยอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 175 องศาประมาณ 12-14 นาที อีกเลย เอา 13 ละกัน ตั้งไว้ 13 ละกันนะคะ โอ้ยฟิลลี่ โอ้โห นี่หม่ามีเผลอกินรัวๆเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวกินอีกนิดเดียวพอนะ ช็อกโกแลตกินเยอะไม่ดีนะลูก มันไม่ healthy เข้าใจไหมคะ ช็อกโกแลตกินแล้วยังไง
ยัง happy
<laughs> ไม่ใช่ ช็อกโกแลตกินแล้ว ช็อกโกแลตกินแล้วเป็นยังไง ไม่ healthy ไม่ใช่ happy โอเค happy แต่ว่ามันไม่ healthy นะลูกนะ รู้ไหม เสร็จแล้วนะคะ ว้ายไม่ ทำไมมันดูไม่สวยเลย ใหญ่เกิน <laughs> ใหญ่เกิน หน้าตานะคะ เดี๋ยวต้องมาดูรสชาติอีกทีหนึ่ง มาแล้วค่ะ หลังจากที่เราผึ่งคุกกี้จนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะได้คุกกี้ประมาณนี้ รู้สึกว่าเราทำใหญ่ไปนิดนึง ไหนฟิลลี่ชิมดูอ่ะ ไหนชิมดูสิ ชิมดู อร่อยไหม กัดเลยค่ะ ไม่ชิมด้วย อร่อยอ่ะ มันหอมเนย มีความเหนียวแบบ chewy chewy พอเคี้ยวแล้วมันจะแบบ chewy chewy มันไม่แบบแข็งๆเหมือนคุกกี้ทั่วไปนะคะ อร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ชอบไหมคะ เนอะ อร่อยเนอะ
อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ
เหรอคะ
เหรอ
กินชิ้นนี้อิ่มเลยนะคะ เพราะมันใหญ่ แต่ชิ้นหนึ่งก็น่าจะหลายแคลอยู่ เพราะแบบทั้งน้ำตาลทั้งช็อกโกแลตคือหวานมาก คือจริงๆหวานมากไหมมันก็ไม่ได้หวานมากแบบตัดขานะ แต่ว่าก็หวานนะใครอยาก healthy กว่านี้ก็ ลดน้ำตาลได้ แล้วก็ใส่ธัญพืชแทนช็อกโกแลตได้เชื่อว่าน่าจะโอเค อร่อยอ่ะ คุกกี้สูตรนี้นะคะ ผ่านค่ะ ฟิลลี่ผ่านไหมคะคุกกี้สูตรนี้ ผ่านไหม ไม่ผ่านนะ <laughs> แล้วอร่อยไหม อร่อย อร่อยแต่ไม่ผ่านนะ <laughs> ไม่เข้าใจ ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ confirm นะคะ แล้วก็ทำง่ายมาก เพราะถ้ายาก Cherry ก็คงทำไม่ได้นะคะ ถ้า Cherry ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฟินลี่สวัสดีค่ะก่อนเร็ว บ๊ายบาย